สวัสดีครับ วันนี้ช่อง MooYaso Channel นะครับจะพาท่านไปรู้จักกับศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานกรมปศุสัตว์ ในส่วนของการผลิตน้ำเชื้อสุกร เพื่อจำหน่ายจ่ายแจก ให้กับฟาร์มอื่น นะครับสำหรับ มาตรฐานการผลิตน้ำเชื้อสุกรนะครับก็เป็นการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พ.ศ. 2558 นะครับซึ่ง ก็จะมีระเบียบมีประกาศมีคำสั่ง ออกมาเพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการผลิตน้ำเชื้อเพื่อจำหน่ายนะครับส่วนฟาร์มที่ ได้รับอนุญาตนะครับหรือได้รับการรับรองจากคณะกรรมการประเมินนะครับก็จะได้เอกสารที่เป็นใบรับรองนะครับก็จะมีชื่อศูนย์ผลิตน้ำเชื้อ ที่ได้รับการรับรองนะครับก็คือได้รับอนุญาตให้ผลิตเพื่อการจำหน่ายนะครับซึ่ง ในส่วนของใบอนุญาตนะครับก็จะมีอายุ1ปี แล้วก็จะมีการต่ออายุทุกปี ในการต่ออายุก็จะมีการประเมิน ตามมาตรฐาน ตามเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดนะครับรวมทั้งการตรวจเลือด ในพ่อพันธุ์ ทุกตัวนะครับที่จะใช้รีดน้ำเชื้อนะครับซึ่งปกติก็จะมีการตรวจ4โรคหลักนะครับก็คือโรค PRRS Brucellosis โรคพิษสุนัขบ้าเทียมเลปโตสไปโรซีสนะครับ ส่วนในปีนี้นะครับก็จะมีการตรวจโรค African Swine Fever หรือ ASF ในสุกรนะครับซึ่งก็เป็นโรคระบาดร้ายแรงนะครับ ในส่วนของคอกเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นการประเมินในส่วนของ การป้องกันโรคนะครับการดูแลสุขภาพของพ่อพันธุ์นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับ รูปแบบของการผลิตน้ำเชื้อ ขั้นตอนการรีดน้ำเชื้อนะครับที่จะต้องเป็นไปตาม ประกาศของกรมปศุสัตว์เรื่องกระบวนการขั้นตอนวิธีการ ในการเก็บน้ำเชื้อที่ปราศจากการปนเปื้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำพ่อพันธุ์ การทำความสะอาดหรือ ขั้นตอนการป้องกันโรคเข้าฟาร์มนะครับรวมทั้ง ในส่วนของห้องปฏิบัติการนะครับก็ต้องมีระบบการป้องกัน เชื้อโรคจากฟาร์มเข้าสู่ห้องปฏิบัติการด้วยนะครับซึ่งก็จะมี ระบบ การจัดการการนำน้ำเชื้อ เข้าสู่ห้องปฏิบัติการนะครับการเจือจาง ต้องกระทำในห้องปฏิบัติการเท่านั้น นะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง ในการใช้สัมผัสกับน้ำเชื้อต้องได้รับการฆ่าเชื้อนะครับมีเครื่องมือในการประเมินคุณภาพน้ำเชื้อให้เป็นไปตามประกาศของกรมปศุสัตว์ นะครับอันนี้คือในส่วนของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานกรมปศุสัตว์ที่ได้รับการรับรองให้ผลิตนะครับเพื่อการจำหน่ายจ่ายแจก